วันนี้ผมจะพาไปลุยตู้คีบ Taisa กันนะครับ อยู่ที่อมรนะครับ ตรงเลยเซียรังสิตมานะครับ อยู่ในปั๊มนะครับตรงนี้ นี่ครับข้างในบรรยากาศมีตู้คีบแบบให้เลือกเยอะมากครับ หลากหลายนะครับ มีของแปลกๆให้คีบเยอะนะครับ แล้วก็มีหยอดเหรียญแลกเงินนะครับ นี่ครับ มีตุ๊กตาพวงกุญแจ แล้วก็มีพวกของเล่นลูกอมตุ๊กตาโคลอน น้ำอัดลมยังมีนะครับ นี่ครับตุ๊กตาตุ๊กตานะครับ มีให้เลือกหลากหลายประเภทเลยนินจาเต่าก็มีครับเต่านินจา แล้วก็มีพวกเยลลี่ น้ำปลาร้ายังมีนะครับ นี่ครับปีโป้ก็ไม่เว้นนะครับ แล้วก็ของเล่นนะครับ กล่องสุ่มน้ำอัดลมตุ๊กตาก็มีประปรายนะครับ แล้วก็จะมีของแปลกๆอีกนะครับ นี่ครับตัวอย่างของเล่นนะครับโปเกมอน แล้วก็มีน้ำกระป๋องนะครับ น้ำฟักนะครับ นี่ครับมี รถยนต์โมเดล ขนม ชาไทยยังมีเลยครับ ชาตามือนะครับ นี่ครับ ของเล่นแบบที่ชาร์จมือถือนะครับ ก็มีโปเกมอนก็มี หมีเนยนะครับ มาทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับกล่องตู้หยอดเหรียญแล้วก็ ของแปลกๆเยอะแยะมากนี่ครับ อันนี้เป็นโมเดลรถนะครับ ที่เก็บ ตุ๊กตาแล้วก็มาม่าก็มีครับ ใครอดกินสิ้นเดือนมาหยอดเหรียญได้นะครับ อาจจะแพงกว่าร้าน ฮิลลี่ครับฮานามิอันนี้คีบง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการคีบแต่ละอันนะครับ นี่ขนมเป็นกล่อง มีครบทุกอย่างนะครับ ขนมห่อละห้าบาท บ็อกเซอร์ยังมีเลยนะครับ นี่ครับ คือของที่ไม่คิดว่าจะมีก็มีนะครับพูริโกะป๊อกกี้ เนี่ยครับ เพียบเลยแบบคือล่อตาล่อใจมากครับ เทสโตยังมีชีโต๊ส นี่อ่าขนม หมีโคอาล่านะครับช็อกโกแลต เนี่ยครับคือยูโรเค้กยังมี ของของให้หยิบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แบบเล่นกันมันเลยครับ นี่โมเดลรถ เดี๋ยวเรามาลองคีบ <laughs> จะบอกว่าเหรียญแรกได้มาเฉยเลยงงๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลองคีบตุ๊กตาต่างๆ ดูบางอันก็คีบง่ายนะ บางอันก็คีบยากนิดนึงนะครับ นี่มาม่าครับเหมือนจะง่ายนะครับ ดูแต่ว่ามันก็จะหนักๆนิดนึง มาดูกระป๋องเนี้ยมันเรียงให้ดูน่าคีบมากเลยนะครับต้องอาศัยการกลิ้งลงมานะครับ ถึงจะได้ มาม่านี่ก็ดูล่อตาล่อใจนะครับ แต่สุดท้ายก็ยากอยู่นะครับ นี่ครับ บางอันมันเหมือนจะง่ายนะครับ นี่ครับ สุดท้ายมันก็ยากอยู่นะครับ นี่ เราต้องลุ้นให้มันกลิ้งลงปล่องให้ได้นะครับ แล้วก็ลองไปหลายอย่างนะครับ ทั้งตุ๊กตา ทั้งอะไรสารพัดเลยนะครับ ของเล่นก็มีนะครับตัวนี้ ก็คีบไปแต่ละอย่างก็ไปดูบรรยากาศการคีบกันนะครับ กุริโกะนี่แล้วแต่ดวงจริงๆนะ บางทีมันไหลลงอย่างเงี้ยได้มาพรุดเลยนะครับนี่ครับ แต่มันบทที่มันจะไม่ได้มันก็ยากนะครับ นี่เหมือนจะง่ายเนาะไอเนี้ยกะว่ามันจะไหล มันก็ไม่ไหลนะครับ นี่ครับคีบมาตั้งนานได้ไม่กี่อย่าง เทสโต้นะครับ ซื้อข้างนอกอาจจะห่อละยี่สิบซื้อข้างในอาจจะหมดเป็นร้อยนะครับ แต่ก็เอาเพื่อความสนุกนะครับ นี่ครับ ดูนะครับว่าจังหวะมันจะกลิ้งลงมันก็จะได้นะครับ สุดท้ายเราก็ได้ของกินมาแล้วครับ หมดเงินไปหลายร้อย ได้มาแค่นี้นะครับ เอาความสนุกครับ บอกเซอร์นะครับ สงสัยจะไม่ได้ใส่นะครับ ชีโต๊ดนี่ครับ เอ้ย ทำไมหยิบไปวางที่เดิม อ่ะ มาม่านะครับ มาม่านี่ไม่ได้สักทีนะครับ แต่อันเนี้ยทีเด็ดครับ คือเราคนให้มันกลิ้งร่วงลงมาก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลามันจะสั้นมากครับ ประมาณ สิบ วิ หรือน่าจะ สิบ วิ เราต้องรีบแบบคว้านให้เร็วที่สุด แล้วก็รีบกดคีบครับ ก่อนที่มันจะหมดเวลา มันก็จะคีบลงมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ คือกินขนมมันเยอะเลยครับ ช่วงนี้ อ่า ตุ๊กตานะครับ ก็ดูบางอันก็จะคีบยากคีบง่ายนะครับ แล้วแต่ขาคีบนะครับว่าเป็นแบบไหน นี่ครับ คีบแล้วก็ปล่อยขนมก็เหมือนจะได้นะครับ ไม่ได้ละ แต่เรารู้สึกว่าคนตู้นี้แบบสนุกมากครับ ลุ้นลุ้นลุ้นง่ายๆครับ แค่คนนี้ก็ลุ้นว่ามันจะร่วงไหมนะครับ ส่วนอันนี้ดูยากนะครับ กล่องมันใหญ่ นี่ครับ เรามากลับมาตู้เดิมนะครับ ฮานามิครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เราก็คนๆไป เราลองยูโรกันด้วยนะครับ ยูโรก็ยากครับ ไอ้ที่เป็นกล่องๆเนี่ย มันขาคีบมันจะคีบยากนิดนึง สุดท้ายก็มาตกที่เดิมนะครับ นี่ครับ ฮานามิครับ กินง่าย ชาไทยก็เหมือนจะง่ายนะครับ แต่มันก็ยากอยู่นะครับ นี่ก็ตู้น่าจะเป็นตู้กระปุกออมสิน แล้วก็ลอง อ่า สายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็ยากครับ มันดีดเข้าไปข้างในหมดเลย แล้ววันนี้เราก็คีบกันไปแบบจริงๆ วันนี้น่าจะหมดเป็นพันนะครับ เราได้อะไรกลับมาไม่กี่อย่าง แต่ก็ได้ความสนุกนะครับ นี่ ลุ้นๆครับ เหมือนจะได้ นี่ครับ ได้ขนมมากิน ก็อย่างน้อยก็ยังได้ขนมติดไม้ติดมือกลับบ้าน